ไม่เออเตาที่แกพวกมันแน่นะ
สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพลายตี่เล็กนะคะ ก็มาพบกับช่องของเรานะคะ หลังจากที่ห่างหายไปจากจอก็หลายวันอยู่นะคะ หลายวันอยู่ค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ค่ะ
ตัวตีจะข้างไหน
พ่อควานก็จะ พ่อควานก็ มัวแต่ อันนี้กับคอกค่ะ คอกของน้องตีเล็กนะคะ น้องก็ อ่า ไม่สามารถที่จะนอนได้นะคะ พ่อควานก็เลยตัดคอก ตัดคอกของน้องออกนะคะ คอกน้องแคบไปค่ะ ตัวเล็กแล้วนะ ตัวใหญ่แล้วนะคะ
ฮะ
น้องตัวใหญ่ก็
อันนี้มา
ไม่สามารถที่จะ อ่า ผูกผูก
เอา
ผูกได้ค่ะ เราก็เลยตัดออกนะคะ
นี่นะ
ตัดออกค่ะ ก็เอา เอามากองไว้ตรงนี้ค่ะ วางไว้ตรงนี้ ถ้าไม่ตัดออกน้อง ถ้าเวลาฝนตกเอาเข้ามาไว้ก็ จะเล่นนะคะ
นี่
เล่น
เป็นยังฮะ
ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่ค่ะ เพียงแต่ไม่ได้ ไม่ได้ทำ ทำคลิปลงนะคะ
ปะน้ำโรคในแต่บอกใช่ไหม
ก็ไป ธุระปะปังไป พักผ่อนบ้างค่ะ
ฮะ
พักผ่อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
เฮ้ยมา เอา
พี่ตีก็ยังอยู่นะคะ
เดี๋ยว เอา อืมนะเอ้ย
เหมือนมืดมืดเลยนะคะ เหมือนไม่ชัดเลย
ป้าแกรอนะ ฮะเฮ้ย
อืม
ที่ที่
มืดมืดนะภาพมืดมืดนะคะ ภาพเป็นมืดมืดนะคะ ไม่ค่อยชัดเลย
แมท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 ทุกอย่าง
อือ ค่ะ เอฟ ซี ก็ ช่วงนี้ก็โควิดก็ระบาดหนักนะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ อ่า ก็เหลืออีกอีก เหลืออีกประตูอีกข้างหนึ่งที่เราต้องตัดออกนะคะ เหลือตรงนั้นที่ต้องตัดออกเองนะคะ ถ้าฝนมาน้องก็จะ เอาเอามาน้องมาผูกตรงนี้นะคะ เอามาผูกในในบ้านค่ะ น้องอิงก็กำลังซนนะคะ ช่วงนี้ โอ้ซนค่ะ น้องควานก็ ซนค่ะ งอแง ไปไหนก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ ตีมานี่เร็ว
เดี๋ยวนู่นหันหน้ามานู่นเลยมา เดี๋ยวนี่มาหันหน้านี่มาเร็ว เร็วเร็ว
ตีมาแล้วไอ้อันนี้คาราอะไร
สวัสดีครับเร็วเดี๋ยว
อืม สวัสดีครับ
อันนัง
อืม ทักทายแม่ เอฟ ซี นะคะ ดูเหมือนน้องอิงจะตื่นแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูน้องก่อน มานี่เลยน้องเจมส์
อะไร
มานี่ เดี๋ยวตีแล้ว
ช่วงสงกรานต์ก็เราก็ได้ไป ทำบุญนะคะ ทำบุญแต่เราก็ไม่ได้ลงคลิปค่ะ ไม่ได้ทำคลิป บางครั้งก็คิดว่า เอ๊ะ กลัวจะมีคนดูเบื่อเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ไม่ ไม่ค่อยที่จะลงนะคะ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ พูดไม่ค่อยจะเป็นบางครั้งก็ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยจะสวยงามนะคะ ก็ บางก็ต้องขอขอโทษขออภัยนะคะ บางครั้งก็ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ตี ทำอะไรฮะ งัดเสาแล้ว งัดเสาแล้ว มือแม่นนะคะ ต้อง หลบให้ทันค่ะ ระวังโดน แฮ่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 ปาเลย ปาเลยแฮ่ แฮ่
เป็นไร
ตีเฮา
เอ๊ะเล่นทำไม
เฮา
ไม่เป็นไรก็รอเออดีป่ะ นี่มา
น้องอิงตื่นกำลัง
อ๋อ
นอนตื่นนะคะนั่น
อ๋อพูดสิ ตีเรียกดิ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยขี่พี่ตีไหม
เฮ้ย
ขี่พี่ตีไหมลูก
นั่งลงดิ เฮ้ย ตีเล่นแล้วเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เล่นแล้วเล่นแล้วขี่พี่ตีแล้ว
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเลยนะนะนอนลงดิ
นอนลงนอนลง
เออ ขึ้นขี่เลยเดินขึ้นได้ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปนู่นยกไปนู่นเฮ้ย มาลงดิ มาทางนี้เนี่ยมาเอ้ย เฮ้ยมาลงดิเฮ้ย
นอนลงนอนลงเออ
เฮ้ย
นอนลง
ไอ้ให้กินนะพ่อ เอาขาขึ้นอ่ะเอ้ยเฮาเออ อย่ามานี่อย่ามาหาพ่อนี่
<laughs> อืมนางเกมนะคะ
เฮาเออ เอ้ย เออหนูกลัววะ
<laughs>
เอ้ยไป
มานี่มาหาแม่มา
เอ้ย
อื
อืม อืม อืม
ม
อะไร
อืม no อืมพี่ตี พี่ตีเล่นแล้ว
เฮ้ย
ตีเล่นแล้ว เออพี่ตีเล่นแล้ว โอ้ โอเค
ไม่อยากว่าแล้วมันก็มันสุด
ไป
น้องเกมขี่ไหมขี่เลยลูก ขึ้นขี่
อ่ะ
ขึ้นขี่นั่น ไหนน้องอีก
อะไร
อืม
เฮ้ย
เออสวยเลยท่านี้สวยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะพอแล้ว
สวยเลย ค่ะ
เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็
ไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะค่ะ
ลิ้นตีไปลงนะ
สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ